อาชีพมากมาย หลากหลายสาขา ต่างช่วยนำพา ให้ชาติก้าวไกล ชาวสวนตำรวจ พยาบาลตรวจไข้ วิศวกรร่วมใจ ช่วยไทยพัฒนา เมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองเกี่ยวกับอาชีพไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีหน่วยอาชีพในฝัน มาให้ความรู้เด็กๆในวันนี้ค่ะ เรามาดูชื่อและหน้าที่ของอาชีพต่างๆกันเลยนะคะ อาชีพแรกก็คือ คุณครูนั่นเองค่ะ คุณครูมีหน้าที่คอยสอนหนังสือนะคะ แล้วก็อบรมนะคะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดี มีความรู้ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือ อาชีพตำรวจนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ตำรวจนะคะ มีหน้าที่นะคะ คอยปกปักรักษาบ้านเมืองของเรานะคะ เวลามีเหตุร้ายเหตุด่วนอะไร เราสามารถไปแจ้งคุณตำรวจได้เลยค่ะ อาชีพต่อมานะคะ ก็คืออาชีพหมอและพยาบาลค่ะ สองอาชีพนี้จะอยู่ที่เดียวกันนะคะ ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาล คอยรักษาคนไข้ดูแลคนไข้ให้หายเจ็บป่วยไงล่ะคะ อาชีพต่อมานะคะ ก็คือทหารค่ะ ทหารเปรียบเสมือนรั้วของชาตินะคะ คอยดูแลปกป้องประเทศของเรานะคะ เวลามีภัยอันตรายอะไร ก็จะมีคุณทหารนะคะ มาคอยปกป้องประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ ก็คืออาชีพชาวนาค่ะ ชาวนานะคะ มีหน้าที่ปลูกข้าวนะคะ เพื่อให้คนไทยได้รับประทานข้าวอร่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรับประทานข้าวให้หมดทุกๆวันเลยนะ อาชีพต่อไปเลยค่ะ ก็คืออาชีพชาวสวนนั่นเองค่ะ ชาวสวนนะคะ เขาจะปลูกผักและผลไม้และเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะนำผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้นะคะ มาเป็นอาหารและเป็นวัตถุดิบต่างๆให้เราได้รับประทานเช่นกันค่ะ และอาชีพต่อมานะคะ ก็คืออาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ ทำหน้าที่บริการบนเครื่องบินนะคะ เวลาเราเดินทางบนเครื่องบินเด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่ามีแอร์โฮสเตสแต่งตัวสวยๆนะคะ คอยให้บริการเราอยู่บนเครื่องบินค่ะ อาชีพต่อไปเลยค่ะ คือบุรุษไปรษณีย์นะคะ บุรุษไปรษณีย์คอยส่งของ ส่งพัสดุให้เรานะคะ เวลาที่เราส่งของไปต่างจังหวัด หรือส่งของไปที่ต่างๆ บุรุษไปรษณีย์ก็จะคอยเป็นคนขับรถไปส่งให้เราค่ะ และอาชีพสุดท้ายนะคะ ก็คืออาชีพวิศวกรนั่นเองค่ะเด็กๆ วิศวกรนะคะ มีหน้าที่นะคะ คอยออกแบบสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นในรูปนะคะ วิศวกรกำลังคำนวณออกแบบนะคะ การประดิษฐ์รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ให้เด็กๆได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเดินทางได้สะดวกสบายไงล่ะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำนะคะ นั่นคือให้เด็กๆนะคะวาดภาพระบายสี อาชีพที่ตนเองชื่นชอบนะคะ และอยากเป็นมาคนละหนึ่งอาชีพค่ะ แล้วส่งกลับมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเด็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้คุณครูประจำชั้นได้ตรวจเช็คนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆต้องตอบได้ด้วยนะว่าอาชีพที่ตนเองอยากเป็นนั้นชื่อว่าอาชีพอะไร และทำหน้าที่อะไรนะคะอ่ะคุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ หลังจากที่เด็กๆส่งงานเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เด็กๆเคยเรียนกับคุณครูประจำชั้นไปนะคะ เพื่อที่เวลาที่เปิดเทอมมาเด็กๆจะได้เรียนรู้กับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานและเต็มที่ค่ะ ยังไงคุณครูรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ